สวัสดีครับ วันนี้ช่องถามตอบปัญหารถยนต์ by มิ่งจะพามาทำความรู้จักกับมุมล้อนะครับ มุมล้อปกติแล้วจะมีทั้งหมด สาม มุมนะครับ จะมี toe นะครับ มุม toe มุม camber แล้วก็ caster นะครับ เดี๋ยวจะพาดูทีละจุดนะครับ ตอนนี้ผมขอพาดู toe นะครับ มุม toe ก่อนก็คือตรงนี้นะครับ มุม toe มุม toe นะฮะ มุม toe นะฮะ ถ้ามองจากด้านบนหลังคารถลงไปนะครับ ล้อด้านหน้าสุดของทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ มันจะทำมุมหากันนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า toe in นะฮะ แต่ถ้าด้านหน้าสุดของล้อเนี่ยมันกางออกนะครับ หรือมันแบะออกเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่า toe out นะครับ แต่ว่ารถปกติเนี่ยเขาจะตั้งเป็นกลางหรือเป็นศูนย์เนี่ยหรือบวกลบได้ไม่เกินหนึ่งถึงสององศาครับนะฮะจะได้รถจะได้วิ่งดีนะครับ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ ผมว่าส่วนมากเขาก็น่าจะตั้งให้มันเป็นลบเล็กน้อยครับ เพราะว่าจะทำให้รถเกาะถนนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็อย่าตั้งให้มันหุบเข้าเยอะนะ เพราะว่ามันจะทำให้รถกินยางนะครับ ถ้าหุบเข้าเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของรถแข่งแล้วนะครับ เพื่อได้ในเรื่องของการเข้าโค้งที่ดีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า camber นะฮะมุม camber มันจะเป็นน็อตลูกเบี้ยวเนี้ยเรียกว่า camber นะครับ camber เนี่ย ถ้าเรามองจากด้านหน้ารถเนี่ย หรือหลังรถแล้วดูว่าล้อมันแบะไหมนะครับ ถ้ามันแบะออกนะครับล้อด้านบนที่ไม่ติดพื้นเอียงนะครับเขาเรียกว่ามุม camber เป็นลบ จะเห็นมากในรถโหลดเตี้ยนะครับ แล้วก็รถแข่งนะฮะเขาจะตั้งมุมล้อนะครับทั้งสี่ล้อเนี่ยให้มันลบมากๆเป็นพิเศษนะ เพื่อบังคับรถง่ายนะครับ เข้าโค้งนี่เกาะถนนดีนะครับ แต่ยางมันจะกินด้านในนะครับ โดยมากรถใช้งานทั่วไปก็เป็นศูนย์อย่างมากก็ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง องศาครับ ส่วนมุม caster เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะครับผม ครับตรงนี้นะครับเรียกว่ามุม caster นะครับ มุม caster มุม caster นะเมื่อมองจากด้านข้างรถเนี่ย เข้าไปหาตัวรถเนี่ย มุม caster จะเป็นมุมนะครับของแกนหมุนของแกนหมุนเลี้ยวนะครับ มันจะเอียงนะครับ ไปตามแนวดิ่งตามแนวยาวของรถนะครับ เมื่อแกนหมุนเลี้ยวส่วนบนเนี่ยมันเอียงไปทางด้านหลังรถอ่ะ มุม camber จะมีค่าเป็นบวกนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าแกนพวงมาลัยเนี่ย ส่วนบนเอียงไปทางด้านหน้ารถอ่ะ มุม camber จะมีค่าเป็นลบนะครับ ถ้าวันนี้นะครับผมทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ